ดูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใสนี่นะคะวงมุดงามมากเลยนะคะก็ะขออนุญาตมาดำใกล้ๆ,ๆนะมดงามประดิฐประตูแกะสลักด,ด้วยไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะแกะเป็นรูปต่างๆนะ,ะนี่นะคะเดี๋ยวจะ ด้านี้รประตูก็สวยงดงามมากเลยนะแต่ขออนุญาตนะคะจะขอกาบไหว้พระท่านก่อนเดินขึ้นไปด้านในแล้วนะคะไปกราบบูชาพระท่านนะคะกราบองค์ชื่อเป็นวัดพระอารามหลวงจริงนะคะ ดูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสุดส,ส,ดสนี่นะคะมดงามประดีตประตูแกะสลักด้วยไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะแกะเปะิดรูปต่างๆนะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะหลคาจะ,จะมีด้านในหลงนี้เป็นประตูไม้ไม้ทั้งนั้นเลยนะคะสวยงดงามมากนี่ก็จะหลังคานี่ก็จะสร้างเป็น ข้ามาด้านในประตูก็สวยงดงามมากเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะจะขอ,อการไหว้พระท่านก่อนองค์งดงามมากเลยนะคะก่อนอนุญาตมาด้านใกล้ๆ,ๆนะว้าวองงดงามมากนะคะ ยานาคเลคะเดี๋ยวนี้จะเข้าไปด้านในไปกราบสักการะท่านนะคะเดินไปขึ้นไปพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะต่อรองเท้านะคทุกการปนิประตูแกะสลักด,ด้วยไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะแกะรูปต่างๆนะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะนี่นะคะทุกท่านจ้ะก็ะจะได้ดูบานประตูบาน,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 นกิดนะคะไปดูรอบๆนะคะ ะไม้แก่สลักไม้สักะะมาขนาดนั้นไม้สักทั้งนั้น,ะะน,เ,ลน,นเลยนะคะเจรงามมากเลยพญานาคนะคะเดี๋ยวนี้จะเข้าไปด้านในไปกราบสักการะท่านนะคะเดินไปขึ้นไปพร้อมกันเลยนะคะเพืเ่อนๆจ้ะถอดรองเท้านะคะว้าวโอ้โงดงามมากนะคะ าด้านในแล้วนะคะทุกท่านคนะ่ะนี่นะประตูด้านในก็จะเป็นสีแดงส,สวยสดใสนี่นะคะตมนชื่อเป็นวัดพระอารามหลวงจริงนะคะเดินขึ้นไปด้านในแล้วนะคะไปกราบบูชาพระท่านนะคะกราบองค์ ตูบันเกตนะเรไปรรอบนะเดินขึ้นไปด้านในแล้วนะคะเพกราบบูชาพระ,ะท่านนะคะกราบองค์นะคะจะมีด้านในทางนี้เป็นประตูไม้ไม้เท่านั้นเลยนะคะสวยงดงามมากนี่ก็จะหลังคานี่ก็จะสร้างเป็นที่เรเข้ามาด้านนี้ประตูก็สวยงดงามมากเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะจะขอกรารไหว้พระท่านก่อนผมชื่อเป็นวัดพระอารามหลวงจริงนะคะที่เราเข้ามาด้านนี้ประตูก็สวยงดงามมากเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะจะขอกรารไหว้พระท่านก่อนว้าวอ่งงดงามมากนะคะอะเข้ามาด้านในกันนะคะ หลวงนะคะวัดมหาวนารามนะคะเดี๋ยวจะนี่เป็นอุโบสถนะคะด้านนอกว้าองุ่นงามมากนะคะเดีเข้ามาด้านในกันนะคะนี่นะคะทุกท่านจะก็จะได้ดูบานประตูบานกิจนะไปไปเรืรอบๆนะ องุ่งนงงดามมากนะคะถ้าเข้ามาด้านในแล้วะะเดินขึ้นไปด้านในแล้วนะคะไปกราบบูชาพระท่านนะคะกราบองค์ที่เราเข้ามาด้านในประตู <c oughs> ก็สวยงดงามมากเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะจะขอกราบไหว้พระท่านก่อนนะคะ ดูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสใสนี่นะคะวงมงดงามมากเลยนะคะก่ะออนุญาตมาทำงใกล้ๆ,ๆนะนี่นะคะพระวัดพระอารามหลวงนะคะวัดมหาวนารามนะคะเดี๋ยวจะนี่เป็นอุโบสถนะคะด้านนอก สมชื่อเป็นวัดพระอารามหลวงจริงนะคะองคงดงามมากเลยนะคะก่อนอนุญาตมาทางใกล้ๆ,ๆนะคะสมชื่อเป็นวัดพระอารามหลวงจริงนะคะมคางหจะมีด้านในทางนี้เป็นประตูไม้ไม้เท่านั้นเลยนะคะสวยงดงามมากนี่ก็จะหลังคานี่ก็จะสร้างเป็น ประตูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใสนี่นะคะที่เราเข้ามาด้านนี้ประตูก็สวยงดงามมากเลยนะแต่ขออนุญาตนะคะจะขอกรารไหว้พระทั้งวันทุกตาเนี่นะ,ะประตูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใสนี่นะคะ ดูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใสนี่นะคะทูกผังด้านนี่นะประตูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใสนี่นะคะเดินขึ้นไปด้านในแล้วนะคะไปกราบบูชาพระท่านนะคะกราบองค์ แกะสลักไม้สักนะคะนั่นไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะสวยงามมากเลยวงมุดงามมากเลยนะคะก่อนอนุญาตมาท่านใกล้ๆนะมดงามประดิษฐ์ประตูแกะสลักด้วยไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะแกะเป็นรูปต่างๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะไม้แกะสลักไม้สักนะคะนั้นไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะสวยงามมากเลยที่เราเข้ามาด้านในประตูก็สวยงดงามมากเลยนะแต่ขออนุญาตนะคะจะขอกราบไหว้พระท่านก่อนนะคะ วัดพระอารามหลวงนะคะวัดมหาวนารามนะคะเดี๋ยวจะนี่เป็นอุโบสถนะคะด้านนอกมกุกมามกระณีตประตูแกะสลักด้วยไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะแกะเป็นรูปต่างๆนะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะพญานาคนะคะเดี๋ยวนี้จะเข้าไปด้านในาไปกราบสักการะท่านนะคะเดินไปขึ้นไปพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆจะ้ะ ต่อเลนางนะคะจะมีด้านในอยางนี้เป็นประตูไม้ไม้เท่านั้นเลยนะคะสวยงดงามมากนี่ก็จะหลังคานี่ก็จะสร้างเป็นนะคะพระวัดพระอารามหลวงนะคะวัดมหาวนารามนะคะเดี๋ยวจะนี่เป็นอุโบโสถนะคะด้านนอกแล้เวเข้ามาด้านนี้ประตูก็สวยงดงามมากเลยนะแต่ขออนุญาตนะคะ จะขอการบายพักท่านก่อนฮะนี่นะคะทุกท่านจะก็จะได้ดูการประตูบารกิจนะ